สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคสวัสดี
กับรายการไก่กา
อาลาเล่
ครับ อี พี นี้นะครับมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
พลาดไม่ได้ที่จะมาพบปะพี่น้องนะครับ
ครับ
อ่าก็วันนี้อยู่กับพี่บอลนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอลมหาเฮงวุฒิชีพนะครับ
มหาเฮงวุฒิชิปครับอ่าสายตีบุรีรัมย์นะ
อ่า ถ้า ใช่ถ้าพูดถึงตอนนี้นะใครไม่รู้จักเชย
ถือว่าเชย
เชยแล้ว
นะ ถือว่าเชยนะ
<laughs> ก็ไม่ได้มาเยี่ยมนานแค่ไหน
ผมนี่ไม่นานผมนี่น่าจะประมาณสามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่ที่แล้วนะผมน่าจะปีได้เนาะ
ได้ใกล้ๆเคียง
ประมาณประมาณนั้นจะถึง
ประมาณปีได้นะครับที่มาเยี่ยมพี่บอล
ประมาณนั้นนะครับ
นะครับ
เป็นยังไงช่วงนี้มหาเฮงวุฒิชิป
ก็พัก
มีตัวสู้ยัง
พักพักนี้ช่วงนี้ยังครับยังครับกำลัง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 คัดสรรครับเพราะ
ยังใช่ไหม
อ่าเพราะ
มันก็อยู่ในช่วงฝนด้วยเนาะ
ว่าช่วง ครับมันทำปีนี้ปีนี้เลี้ยงยากมากยากมาก
อืมครับผม
อืม
ยากมากอากาศ
บางตัวซื้อมาไม่ได้ตีเนาะหลุดใช่ไหม
ไม่ได้ตี หยุด
ครับ
อืมต้องรอไปอีกนะฮะ แล้วก็เพิ่งจะหมดฝน
ครับ
นะครับเข้าสู่การเปิดฤดูกาลหนาวแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับตอนนี้ทาง มหาเฮงก็ยังยังยังคอยนักกีฬา
ตอนนี้มีปั้นอยู่ประมาณสองสองสามตัวอยู่ยังยังไม่ยังไม่
เห็นข่าวว่าพี่ท็อปเอาไปสนามวันนี้
ครับ
วันนี้ไปเจอพี่ท็อป
มีก็มีออกประชันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไฟใหญ่รอสักครู่นะครับช่วงนี้เก่งด้วยไลฟ์ TikTok
อ่า เนี่ยจากที่แต่ก่อนไม่ค่อยเห็นจะพูดนะ
ตอนนี้
ใช่
เออ
งงมากนะมันเจอนายกไลฟ์ TikTok นายกคิดไหมว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ TikTok
ถือว่าถือว่าผมถือว่าผมดวงดีนะครับดวงดีก็พี่น้องไก่ชนนี่ให้ให้ความยอมรับแล้วก็ ให้ให้ให้การติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดครับถือว่า
อ่า คือไม่ใช่คนพูดเก่งแต่ว่าไลฟ์มีคนติดตามแล้วก็คือแบ่งได้
ครับ ครับ ครับแบ่ง
เนี่ยเหมือนที่เราเข้ามานะครับเนี่ยกล่องเนี่ยหลายสิบกล่องเลยนะครับ
อืม
ครับ
ไลฟ์แต่ละครั้งนี่คือโอเคเลยนะ
ความตั้งใจเนี่ยอยากจะอยากจะกระจายสายพันธุ์สายเลือดตัวเองที่ตัวเองพัฒนามาเนี่ย
อืม
ให้ให้มันไปให้ไปได้เยอะที่สุด
ครับ
เพราะว่าความคิดส่วนตัวนี่คือคิดว่าถ้าเราทำเพื่อการเลี้ยงออกชนเนี่ยเราทำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราอยู่ในวงที่แคบเนี่ยการการการที่พี่น้องชาวไก่ชนเนี่ยจะเห็นการพัฒนาการการพัฒนาของไก่เนี่ยเราเนี่ยมันจะน้อยและวงมันจะแคบแต่ถ้าเราแบ่งเนี่ยผมเนี่ยแบ่งผมไม่ได้จำกัดว่าเราต้องขายในราคาที่
ครับ ใช่ ครับ
สูงมากหรือว่าเท่าไหร่คือ
เน้นจับต้องได้เลยตอนนี้
อ่าคือแบ่งให้มันได้ออกไปจากมือเราเยอะที่สุด
มีประมูลบ้างมีให้ราคาพิเศษบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับอ่าอ่าใช่ครับ
ให้ทั้งบ้านได้สัมผัส
ใช่ครับคือ
ว่าเราพัฒนามาถึงตรงนี้
ใช่ครับ
อ่า
ให้เขาได้ต่อยอดและเขาส่งข่าวมาก็เป็นกำลังใจให้กับทางผู้พัฒนา
อ่า ใช่ครับคือ
ใช่ไหมแค่เขาส่งข่าวมาเออนายกเนี่ย
ใช่
คือ
โตแล้วนะ
ถ้าเราจะ
ปั้มดี
ถ้าเราหวงเนี่ย
ถึงสนามอะไรอย่างงี้
ถ้าเราหวงสายพันธุ์เราเนี่ย
ครับ
การการที่ทุกวันนี้เนี่ยการตลาดเนี่ยมันมันก็จะอยู่ในวงที่แคบๆ
มันไปได้ไม่ไกล
อ่าใช่ถ้า
มันไปได้ไม่ไกล
ผมมองว่าถ้าถ้าเราจะทำให้เป็นเชิงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
เราต้องกระจายสายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยให้ได้ให้ได้มากที่สุดแล้วให้ได้ให้ได้ออกวงกว้างที่สุด ยิ่งยิ่งวงกว้างมากเนี่ยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จแล้วลูกเพาะที่เราพัฒนาบีดขึ้นมาเนี่ย
อืม
จะได้จะได้ถึงมือ
ครับ
พี่น้องไก่ชนนี่มากที่สุด
ครับ
เพราะผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาว่าจะต้องราคาสูงมากราคาที่พ่อแม่ซื้อมาตัวละแสนสองแสนเนี่ยเราต้องขายตัวละหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นผมไม่ซีเรียสเรื่องนั้น
อืม ครับ อ๋อ
คือพันสองพันผมขายออกให้ได้มากที่สุด
ก็คือใช้เวลานิดนึง
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผลเดี๋ยว
ครับ
feedback มันจะกลับมาเอง
ครับ
ผมว่าคิดแบบนี้ดีมากอย่างน้อยๆอ่ะมันกับเรากระจายทีมให้เขาเลี้ยงให้เขาปั้น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
นะครับ
คือ
ถ้ามันถ้ามันดีอ่ะ
และผมเชื่อว่าเขาส่งข่าวหาต้นทาง
ใช่ครับ
อ่า
แน่นอน
ใช่
ถ้ามันดีเดี๋ยวเขาก็ส่งกลับมาที่ต้นเหล่าอ่ะเออ
ครับ
ครับ
นายกตัวนี้ดีตีล้านได้นะ
อ่าบางทีอาจจะมีการทาบทามดึงกลับมา
นายกก็ไปเอามาตีล้าน
ครับคือคือเราเนี่ยยังไงเราเราหาไก่เก่งอยู่แล้วแต่เก่งที่ดีที่สุดก็คือเก่งในสายเลือดเราฮะ
ใช่ ใช่
อื
ถ้า
ยิ่งถ้าเป็นลูกเหล่าเรา
ม
แล้วลูกเราเราเนี่ยเรายังเราต้อง
ใช่ไหม ยังไงก็ต้องตามกลับนะ
ขนาด ของคนอื่นเนี่ยเรายังกล้าซื้อนะมันเก่งอ่ะแล้วของตัวเองทำไมเราจะไม่กล้าซื้อ
ใช่
ใช่
ส่วนมากเนี่ยที่แบ่งผมไปเนี่ยพอเก่งแล้วเขาก็ไม่อยากจะแบ่งกลับคืนเขาขอไว้ทำพ่อบ้างขอไว้ทำนู่นนี่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น
ใช่ ใช่ใช่เออแล้วนี่เลย คำถามนี่เลยเขาบอก เขาบอกว่านายกบอลเนี่ยถ้าเจอไก่เก่งแล้วเนี่ยถึงกับนอนไม่หลับจริงไหมแต่ก่อนนี้
จริงครับจริงก็คือ
มันเป็นยังไงอาการเป็นไง
ผมคิดว่าทุกคนแหละ
มันมีคาเฟอีนอยู่ในสายโทรศัพท์เหรอ
ทุกคน ทุกผมไม่ใช่ผมผมผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
ครับผม
ใช่
ทุกคนที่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 หาไก่เก่งเพื่อเพื่อออกไปชนเนี่ย
ประชันนะ
ใช่ครับถ้ารู้ว่าเก่งเนี่ย
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ต้องไปเอาจนได้
ใช่ครับกระวนกระวายยัง
นะเหมือน เหมือนตอนนั้นเคยเล่าเรื่องประวัติอะไรนะเพชรมงคลเลยใช่ไหม
ใช่เพชรมงคล
อ่า
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยมหาเฮงวุฒิชิปเนี่ยเท่าที่ผมผมสังเกตนะ ทุกตัวที่ออกไปประชันเนี่ย จะไม่ใช่ไก่เหลี่ยม
ครับไม่ใช่ไก่เหลี่ยม
ไม่ใช่ไก่เหลี่ยม
อ
ครับ
อ่าไม่ไม่ใช่ม้าล่อไม่ใช่เหลี่ยมลีลาแต่ตัวนั้นถึงกับนอนไม่หลับ
ืม
ใช่ครับตัวนั้น ตอนแรกก็มองว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หวือหวาอะไรมากว่าแต่ว่าเรามาเปรียบเทียบกับไก่เราเองอะ
อ่า ครับ
เหมือนแล้วไก่ผมวันนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนไก่นวมไปเลยอะผมก็เลยว่าโอ้โห มันไม่ใช่ไก่ตัวนี้มันต้องมีดี
ก็คือ ไม่ทันมันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
หมูคนละเรื่องเลยครับคนละเรื่อง
<laughs> นอนไม่หลับไปสอยมานะครับ
ก็เลยถือว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์ที่ แทบจะแพงที่สุดเลยนะ
แพงสุดสำหรับตัวผมนะครับแพงที่สุดแล้วครับ
ณณตอนนั้นด้วย
แล้วเป็นการชนที่วงเงินจริงทุกบาทนะครับวันนั้นไม่ได้มีการโปรโมทไม่ได้มีการว่าต้อง ทำอัพป้ายขึ้นไม่มีราคาเต็มทุกบาททุกสตางค์
ใส่กันเต็มแม็กเลย
แต
เต็มแม็กเลยค่รับ
เดือดมากนะบรรยากาศในสนามวันนั้นเนาะเดือดมากมันมาก
ครับ เราก็สู้ เราก็ไปสู้เต็มที่ครับ
ห้าสี่สองล้าน
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าไปรออะไรเลยครับคือไม่ได้สนหน้าใครแหละผมชอบแล้วก็คือสไตล์พวกผมเป็นอย่างนี้แหละ
จำได้
คือสู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ยอมแค่นั้นไม่ไม่วงการไก่ชนเราไม่ได้อะไร
ใช่ใช่
ครับ
มากมายเกมกีฬาจบก็คือจบไม่มีการ
ครับ
นู่นนี่นั่น
ขออนุญาตถามถึงช่วงนี้นะครับผมดูไลฟ์สด แบ่งสายพันธุ์ช่วงนี้ทำทำพ่อไหนอยู่
ตอนนี้หลักๆเลยนี่ผมทำไอ้สามหาเฮงครับเพราะว่า
สามหาเฮง
ใช่ครับเพราะว่า
ไอตัวที่ชนเอ็มป่ะตอนที่เป็นหนุ่มๆนั้นใช่ไหม
ใช่ครับตอนชนอยู่มหาลาภตอนนั้นครับ
อ๋อ สามอาเฮง
ตัวนี้
โอ้เป็นไก่แผลดีนะตัวนี้นะ
คือ ใช่ เพราะชุดแรกนี่ผมทำไว้น่าจะประมาณได้ตัวผู้ประมาณสามสิบตัว ไม่ทิ้งสักตัวเลยพี่เจ
สามสิบตัวดีหมดเลย
ครับดีไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งเลย
สามสิบตัวไม่ได้ทิ้ง
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่านายกก็มอบให้กับเสี่ยม็อบไปคู่หนึ่งเนาะเพียงแต่ว่ามันเป็นรอยเล็ก
ใช่แต
แต่ว่าเตะดูนะโอ้โหคมมาก
่ เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้พี่บอลดูนะขนาดว่า มันเล็กๆนะแต่ว่าโอ้โห ตา
ตีแต่ตาตีแต่ตาครับ
เหมือนเหมือนพ่อมัน
แล้วแล้วมันเป็นไก่ในตลาดตอนนี้ด้วยมันจะเป็นไก่ชนคล้ายๆแต่ว่าเราก็ไปคุยกระแสเขาเนาะแต่ว่าผมว่ามันชนคล้ายๆไอ้คลังแสง
อืม
อ่า ใช่ไหมมันเป็นไก่อ่าเอาแปะล็อกลอดแปะแล้วก็มี
มีลอดลอด มีแปะลอดลอด
เป็น
อ่า
อ่า
ทางชนประมาณ
อ่าเป็นทานชนประมาณนั้น
ก็คือเหลี่ยมเอาตัวรอดพอ
แบบนี้
ใช่ครับใช่
ประมาณอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันยกมาคือใช่
ใช่
นะ ถามว่าทุกวันนี้เนี่ย ไก่ที่ขึ้นไปประชันเอ็มกันแรงๆเนาะอย่างแรกเลยลึกแม่น
ใช่ครับลึกแม่น
เร็ว
เร็ว
อืม ก็ประมาณอย่างนี้
แต่ปีนี้นี่เอ่อพี่เจสังเกตไหมปีนี้ปีนี้ไก่เก่งกว่าปีที่แล้วเยอะนะ
โอ้โหพัฒนามานะ
อืม
ใช่ไหม
แต่ละตัวนะ
อ่าผมว่าเก่งกว่าปีที่แล้วเยอะนะใครที่มอง
ใช่ใช่ เขาเสริมเขาเติมกันมานะ
ใช่ใครที่มองแผลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วจะอ่านมาปีนี้เนี่ย
คนละอย่าง
คนละอย่างเลยปีที่แล้วเนี่ยไก่พวก
ทางชนก็คนละอย่าง
อ่าใช่ครับปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่าไก่ เดินแล้วเฝ้าเฝ้าเนี่ย
จิ้มจิ้ม
อ่า
ไก่ดักตีจ้องตี
เป็นอ่าเป็นตัวได้เปรียบแต่มาปีนี้เนี่ยไก่แบบนั้นแพ้ไก่
เป็นตัวได้เปรียบ แพ้ไก่ขยับรอด
อ่าขยับลอดๆอยู่ล่าง
คือเหลี่ยมมันไม่เยอะนะ
ยิ่งแปะได้หลายหน้าหน่อยยิ่งได้เปรียบนะ
ๆเออ นั่นแหละ
ใช่คือคือเหลี่ยมมันไม่เยอะมันแค่ขยับนิดเดียวปุ๊บแล้วมันตีก่อนเป็นเป็นตัวชิงตีก่อนตัวทำก่อนเนี่ยตัวนั้นได้เปรียบ
ใช่ใช่ครับ
แล้วโหเดี๋ยวนี้คัดแผลนายกดูเหอะ
อืมปีนี้ปีนี้ผมว่า ต้อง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 ให้เครดิตกับนักพัฒนาว่า
ใช่ครับ
มันเก่งแบบก้าวกระโดดอะมันเก่งแบบก้าวกระโดด
คือทุกวันนี้ สายพันธุ์มันไม่ได้ปิดกั้น
ใช่ครับใช่
คนอยากจะเอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ก็คือจินตนาการของแต่ละคนที่เอาไก่มาทำ
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าบทสรุปของมันคือในสนาม
ใช่ครับเนี่ยฤดูกาลนี้นี่ยิ่ง
ใช่ไหม
ต้องรู้ว่าไก่แผลไหนจะดีนี่
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรผุดขึ้นมาให้เห็นกันอีก
อ่าใช่ครับใช่
ใช่เดี๋ยวต้องเจออะไรเจออะไรอีกเจออะไรอีก
ใช่ แต่มันเป็นเสน่ห์ของไก่ชนนะผมว่าเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
นี่แหละจุดจุดประสงค์ที่ผมต้องการที่จะกระจายสายพันธุ์ผมให้มันได้ไก่มากที่สุดผมอยาก
วันนี้เมื่อเช้านี่ยังนั่งคุยกันอยู่เลยนะว่า ปีที่แล้วน่ะทำไมเราเล่นไก่ง่ายจังวะ
ใช่
อยู่ตัวไหนก็ได้ตังค์
อ่าใช่
มันอ่านทางง่ายไงอ่านอย่างนี้งี้งี้ปุ๊บจบเลยนะ มาปีนี้เนี่ยอยู่ตัวดียังปวดหัวเลย
อืม
กว่าจะกินเขาได้นี่แบบอู้หืดขึ้นคอ
อืม
เออแต่ถ้าเกิดลองพลาดอยู่ตัวไม่ดีดิ พรวดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ยังไม่ได้อะไรเลยนะเออนั่นแหละถึงบอก
แล้วมันเก่ง มันเก่งมากปีนี้ผมว่าผมว่ามัน มันเก่งมากมันปีนี้ปีนี้
สุดเนาะ
คนพัฒนามาเก่งมากเก่งมาก
ลองสังเกตไหมไอตัวที่ขึ้นไปประชันเอ็มอ่ะ
ๆครับ
ได้ไม่เกินสองสามชุดเห็นตัวแพ้เลย
ใช่คือมีช่องนี่ถ้ามีช่องนี่เรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่ดูรู้เลยดูง่ายเลยเนาะ
ปิดเกม
ปิดเกมใช่ครับมันเป็นอะไรที่ว่าเดี๋ยวนี้คนมือบีดเก่งเก่งกันทั้งนั้นแล้วก็สังเกตไหมไก่บางตัวเนี่ยมาจาก
ใช่ครับใช่
ฟาร์มเล็กๆส่งเข้ามาส่งเข้ามาเป็นทอดเป็นทอด
ใช่ครับ
คือถ้ามันเก่งจริงอ่ะสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องมีคนพามันไป
ใช่ครับใช่
นะต่อให้มันอยู่ที่ไหนใช่ไหม ก็ต้องมีคนพามันไป
คือตอนตอนนี้เนี่ยวงวงการไก่ถือว่าถือว่าเปิดเปิดมากแล้วก็มีให้การอ่าคนคนที่ยังไม่เคยเข้ามาเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาสัมผัส เริ่มเข้ามาสัมผัสเริ่มเข้ามาอยู่ในวงการแล้วรู้สึกว่ามัน
อ่าใช่ใช่
ผมว่า มันมีทั้งมันมีทั้งคนเข้ามาในเชิงพาณิชย์
คือ ใช่
นะแล้วคนเข้ามาในในความรัก
ใช่
ก็ก็เยอะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าอย่างสมมติว่าคนที่เขาเข้ามาใหม่ๆเงี้ยแล้วเขามาเจอเนี่ยอย่างนายกแบ่งไก่เนี่ยราคาอย่างนี้เนี่ยเขาสามารถเดินต่อได้
มาถูกทางในที่ว่ามาเริ่มต้นในวันที่เขาพัฒนามาดีแล้ว
ต่อยอดอ่ะเขาต่อยอดมาแล้วอ่ะ
มันก็ต่อยอดง่ายขึ้นใช่ใช่
แล้วอย่างอย่างสามหาเฮงนี่คือที่นายกทำนี่ใส่กับแม่ประมาณไหน
ตอนนี้หลักๆเลยนะผมใช้ใช้แม่ลูกเยียพลังชัยเป็นเป็นเป็นอ่า เป็นปูสแตนอาเป็นพื้นเลยครับประมาณ
เป็นตัวพื้นเลยเนาะเป็นเป็นแม่หลัก
ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือใช้ลูกเยียพลังชัย
ลูกเยียหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนที่ผมอ่านเลยเนี่ยวันนี้ผมต้องมีแน่นอนหนึ่งคู่ <laughs> นะ
คือหลักๆเพราะว่าผมชุดแรกผมทำมาแล้วมันมันดี มันดีแล้วมัน ผมว่ามัน
คือ
มันมันถูกใจผมอ่ะผมผมผมทาง
คือถ้าเราถ้าเรามองจากพ่อไก่แล้วก็ทางของแม่ไก่ คือพ่อไก่เป็นไก่คมเนาะสาเป็นไก่คมส่วนลูกเยียเยียนี่เป็นไก่ที่มีน้ำอดน้ำทนพูดง่ายๆว่าเป็นไก่เหนียว
อืม
แล้วมีมีความเพียรเป็นไก่ต้องเอาชนะ
แต่เห็นลูก
ผมว่ามันเข้ากัน
เยียพลังชัยเนี่ย หลายชุดแล้วนะ
ครับ
แข้ง ดี
แท่งดีไหม
ใช่
นะเพราะว่าตีแต่ตา
เยียเยียพลังชัยตอนนี้นี่ชั้นหลานชั้นหลานก็ดีชั้นหลานนี่คือน้องๆที่น้องผมแถวแถวอ่านางรองแถวนี้นี่เอาไป
ก็คือได้ลูกเยียไป
ครับแล้วเขาไปทำเขาก็ตอนนี้ก็ทำเป็นอาชีพได้เลยขายให้ลูกมาให้หลานให้ชั้นชั้นหลานมาเก่ง
ก็คือพูดง่ายๆให้ลูกเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยสูง
ครับสูง
สูงก็คือถ้ามันเป็นสัจธรรมเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจ่ายลูกออกมาแล้วเปอร์เซ็นต์สูงเขาก็ขายได้
ครับ
คือไก่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผมผมมามองนะคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาซื้อตัวตัวที่มันใช้งานได้
ใช่ครับ
และช่วงนี้นี่ก็คือนายกก็ทำไก่แบ่ง
ครับแบ่งก็คือ
สมาชิกเยอะเลย
ครับตอนนี้ผมความคิดของผมเนี่ยผมผมอยากจะแบ่งสายเลือดที่ผมพัฒนามาเนี่ย
ครับ
ในในจินตนาการของผมแล้วผมคือผมทำมาแล้วผมชอบแล้วอ่าต่อไปคือผมอยากจะแบ่งสไตล์ที่ผมชอบเนี่ยให้ได้ออกไปมากที่สุด
อืมพูดง่ายๆใครชอบเหมือนเรามาแบ่งไป
อ่าคืออ่าให้ออกให้ไปได้มากที่สุดแล้วก็คือยิ่งยิ่งมาก
อืม
ยิ่งมากโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จมันยิ่งเยอะ ความคิดของผมนะครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าบางคนเข้ามาเฮ้ยมันจะได้ค่าข้าวผมมันเลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น
อืม อืมบางคนมองว่าไม่น่าจะไหว
อืม
ไม่น่าจะไหวก็ไม่ไม่ได้สนใจคือคือผมต้องการที่ความคิดของผมนี่ต้องการให้มันออกไปได้มากที่สุดอย่างน้อยแหละคนที่ซื้อเราไปเนี่ยเขาตั้งใจเลี้ยงแน่นอนเพราะว่าของซื้อเขายังไงเขาก็ต้องดูแลประคบประหงมดีอ่าครับ
อ่า ใช่ใช่เพราะว่า เขาก็ต้องเอาไปดูแลดีอะนะอย่างน้อยคือมันได้เห็นน่ะ
ครับ เพราะว่าคนคนที่ซื้อเนี่ยคนที่ซื้อหนึ่งแหละคนที่ซื้อของผมของของผมไปเนี่ยไม่ใช่ซุ้มใหญ่แน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่ซุ้มที่เขามีสายพันธุ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับเขาซื้อไปด้วยความหวังอะเนาะ
แน่นอน ใช่ครับคือคน
ว่ามันจะต้องใช้ได้
คนที่เขาซื้อจากเราไปเนี่ยคือหนึ่งแหละเขาด้วยความเขาชอบเรา
ครับ
สองเขาก็เขาชอบในในสไตล์ของเราแล้วก็ชอบแล้วก็มีความหวังว่าเอาไปจากเราเนี่ยมีอาจจะมีดีก็ผมก็รับประกันว่าของผมที่ออกจากมือผมนี่ของแท้ทุกตัว
แท้แน่นอน
แท้แน่นอนทุกตัว
แท้ตามแท้ตามสายเลือดตามประวัติแน่นอน
คือ
แท้แน่นอน
คือผมเดินดูนะแต่ละล็อกแต่ละ
อ่า
ความชัดเจนดี
อะไรเนี่ย คือเขามีความชัดเจน
อ่า ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขามีแพทย์ <laughs>
ครับ
อ่า
เขาเรียกแพทย์นะครับแพทย์นิด
แพทย์ประจำฟาร์ม
ถ้าเปรียบเทียบมือบีดเมืองไทยเนี่ยหมอนี่ไม่แพ้ใครในในประเทศไทย
อะไรเงี้ยอยู่ ครับ ใช่
เพราะว่าอยู่ในซุ้มฟาร์มใหญ่ๆนี่โกเซมสจโบ เฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าอ่าหนึ่งเหนือ
ครับ
พี่บี้ธงชัยฟาร์มฟาร์มใหญ่ๆนี่หมอนิดผ่านมาหมด
หมอนี่นี่ประสบการณ์สูงมากนะแต่อายุไม่เยอะนะแต่ประสบการณ์สูงมาก
ใช่ครับผม คือผมผมเลยกล้าการันตีว่าของที่ออกจากผมนี่ของแท้แน่นอนไม่ได้การันตีความเก่งนะก็แต่ของของแท้นี่
คือลูกคือลูกไก่มันว่ากันไม่ได้คือเราเราเราขายตามที่สายพันธุ์ออกไปแต่มันแท้แน่นอน
ใช่ คือไม่ ครับ คือไม่มีว่า ไม่มีว่าจับหมูมาชนแมวไม่ไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีครับ
มีคือมีหมดคือหมดผมไม่มีว่าไม่มีว่าเอามาใส่เนี่ย
ครับ อยากได้ก็ต้องรอ
ใช่ครับของผมนี่ช่วงกระแสดีๆนี่ลูกไก่ผมไม่มีผมก็บอกไม่มีถ้าเป็นซุ้มฟาร์มอื่นก็ไม่แน่แต่ว่าอันนี้ไม่ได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 ้นะก็คือเราก็เคยเคยซื้อของเขามาเหมือนกัน
อ่า ใช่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 
แต่ว่าของเรานี่ก็คือเราเอาใจเขาใส่ใจเรา คือไม่มีก็คือไม่มีผมไม่มีก็คือไม่มีถ้าจะตอนกระแสดีๆจะถ้าจะเอาจริงๆจะเอาเท่าไหร่นะพี่พี่เจเนาะตามวงวงการไก่นะถ้าคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ คือ
กระแสมันเนี่ยจะมีประมาณสักสองสามอาทิตย์
ถ้าคนใช่
พอชนะอะนะประมาณสามอาทิตย์เนี่ยคือขายกันแบบ
ใช่ ใช่ครับ
แม็กซิมัมเลย
คู่เกิดเอ่ยแม่มัน
คู่เกิด
อ่า
เอ่ยน้องมัน
เอ่ยสาย
อ่าน้อง
เอ่ย
เออสายตามสาย
เออจะเอาเท่าไหร่
จะเอา
ตามเหล่ากอเลย
จะเอาเท่าไหร่พูดถึงจะเอาเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ราคาแรงด้วยนะเอาตอนนั้น
อ่าแล้วจะคือไม่มีก็คือไม่มีผมไม่มี
ครับ
ก็ก็เราไม่ก็ไม่มีเราก็ต้องเอา เอาความชัดเจน
ครับ
ครับนั่นแหละ
แล้วก็อีกหนึ่ง topic หนึ่งคำถามที่อันนี้คือพูดคุยนะครับว่านายกบอลคิดว่าฤดูกาลที่กำลังจะเปิดเนี่ยไก่สไตล์ไหนจะมา
อืมถ่ายลงหน้าเล่นๆดีกว่า
เออเรามาทายล่วงหน้าเลยไก่สไตล์ไหนจะมา
อ่า
ปีนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้อันนี้ก็คือผมคิดว่าปี
ประมาณประมาณเราคุยกัน
ปีนี้ม้าล่อพวกมีเหลี่ยมพวกนี้จะอาจจะอาจจะกลับมาอาจจะกลับมา
พวกล่อปั๊บหันกลับมาเคลี้ยงมาขว้างกระจกใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่า ล่อล่อล่อปีนี้เนี่ยพิเศษคือ ผมคิดว่าน่าจะมีแข้งแล้วมีแผลที่ดีมากขึ้นกลับมา
ต้องคมต้องลึกอ่ะ
ใช่ครับใช่ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะผมผมมองว่า
ครับ ประมาณ
เป็นบางเป็นปีปีนี้เนี่ยแต่ม้าล่อปีนี้นี่ต้องมีดีต้องมีดีขึ้นมา
ก็ก็ที่ ก่อนเปิดฤดูกาลผมก็ดูหลายๆตัวนะมาล่อมาดีๆหลายตัวนะ มาล่อมาดีๆหลายตัว
เพราะผมเห็นเห็นเริ่มเริ่มจะเริ่มจะมีแวบแวบขึ้นมาหลายๆตัวที่
เนาะสังเกตเนาะเป็นไก่เหลี่ยมเป็นไก่ถอดเป็นมีวิ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าผมก็ดูแล้ว
ชัดๆครับผม เป็นกาเป็นไก่เหลี่ยมมีวิ่งสลับแข้งแข้งคม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันขึ้นอยู่กับการเปรียบด้วยไก่
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
นั่นแหละนะครับคือสำคัญนะครับเรื่องของการเปรียบด้วยนะครับ
ผมขอคำถามหนึ่งแล้วกัน
ได้
สำหรับพี่บอลเนี่ยไฟใหญ่ๆมีให้เห็นหลายครั้ง
เยอะนะ
แต่ผมอยากรู้ว่าไฟไหนพี่ประทับใจที่สุด
ไฟที่ผมประทับใจที่สุดคือไฟที่ผม
อ่า
อ่าเยียพลังชัยเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นไฟ ไฟแรกเลยที่สร้างสร้างชื่อเสียงให้ผมแล้ว
ไฟแจ้งเกิด
ไฟแจ้งเกิดก็คือทำให้ทำให้วงการไก่ชนได้รู้จักผมเป็นไฟที่ผมประทับใจที่สุดแล้วก็ เป็นไฟที่
ระทึกสุด
ระทึกสุดแล้ว
<laughs>
เป็นไฟที่ผมผมตั้งแต่ผมคัดขึ้นไปเลยคัดตั้งแต่มันผ่าน มันมี story เยอะมากไอเยียพลังชัยที่อยู่กับผมเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่ผมคัดวันแรกที่ผมซื้อวันแรกซื้อเข้ามาวันแรกจนมาเลี้ยงชนจนมา ชนะล้านสามเที่ยว
ครับ
มัน story มันเยอะมากแล้วมันอยู่ในอยู่ด้วยกันมัน
อ่าคือ มันเป็นอะไรที่ผูกพันกันแล้วผูกพันกันแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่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 ครับคือก็มันเป็นไฟที่ผมประทับใจที่สุด
ถามนิดนึงไฟสุดท้ายอ่ะประชันกี่เอ็มนะ
ไฟสุดท้ายชนข้างละสองล้านครับ
ประชัน สี่เอ็ม เนาะ
ครับ
ปล่อยหางไปแป๊บเดียว
ใช่
เป็นไง
ตาบอด
<laughs> ผมก็ดูอยู่ผมก็โอ้โห คือผมอะใจผมคิดว่าโอ้ ดวงจริงๆ
ใช่ครับวันนั้นก็ไม่เคยคิดว่าจะชนะผมว่าถ้า บนบนอ่ะวันวันนั้นที่สนามมีหมูหันนะ
อ่า
อ่า
ผมบนหมูหันไว้บอกว่าถ้าเสมอเนี่ยผมจะ
กี่ตัวพี่
เอา สามตัวบนหมูหันสามตัว
เหมาเข้าเลยสามตัวนะ
สามตัวแล้วก็จะไม่กินไม่เอากลับแล้วก็จะไว้นั่นเลย
เออ
บนไว้นั่นขอแค่เสมอ
ขอแค่เสมอ
ขอแค่เสมอไก่ตาบอดอ่ะมันเลย
ก็คือบอดตั้งแต่ห้านาทีเลย
บอดประมาณจะเจ็ดนาทีครับเจ็ดนาทีบอด
เจ็ดนาทีเนี่ยบอดเลยยกแรกเลย คือตอนนั้นไก่มันก็เบียดกันนะเนาะ
ขับไก่เบียดเรากับเรามาเป็นต่ออยู่ประมาณผมต่อเจ็ดสี่มาแปดแสนติดปั๊บ
เออ
พอติดปั๊บก็ราคามันก็เบียดเบียดเหลือห้าสี่สามสองลองปั๊บเข้าตาแล้วก็เป็นรองเจ็ดแปดหนึ่งเลย
ใช่ก็เลยแบบว่าโอ้โหวันนั้นผมดูแบบดวงจริงพอหมดยกสามไป ดูไม่แพ้ละ ก็คือดูแบบ
ครับ
มามาดันมามามาสู้ละมาสู้มาสู้มาสู้ละสุดท้ายกลับมาเป็นตัวชนะ ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละคือบอกโอ้โหหัวจิตหัวใจผมนึงบอกไงว่า แม่ไก่ ลูกเยียพลังชัยใส่สามหาเฮงพลาดยากจิตใจดีเหนียวมีมานะ ใส่กับไก่ แข้งคมทีเด็ดเหมือน ดู เยียพลังชัยนึกถึงไอ้นี่ไหมไอ้เทาคัตเติ้ลบัต
อืม
ตัวที่พี่ขวัญ เอาไปทำพ่อไก่
ตัวนี้ผมก็ พลาดนะผมจะเอาแล้วตอนแรกแต่พี่ขวัญพอดีพี่ขวัญแกขอก่อนเลยให้แก
นะเห็นไหม
ผมยังชอบเลยตัวนี้ชอบมาก
นั่นก็บอดยกแรกใช่ไหมแต่กลับมาชนะยกสาม นั่นคือไก่ที่มีมานะแล้วก็แข้งดีแล้วก็ท้ายนี้นะครับก็พูดถึงชุดเลี้ยง ที่ นายกใช้ตัวจริงที่นายกใช้เลย
คือผมใช้ตัวนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่พี่ม็อบนะครับพี่จีนะครับเป็นสปอนเซอร์หลักตั้งแต่ซุ้มมหาเฮงเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงมีได้ได้เลี้ยงมาเราก็ใช้ชุดนี้มาตลอดนะครับก็
ใช่
คือคือพี่ม็อบนี่สนับสนุนพวกเราอย่างอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ากระแสคนนั้นกระแสกระแสมาช่วงนี้ค่อยมาไม่มีนะนี่คือของจริงนะครับแล้วก็ของผมผมใช้จริงๆ
ก็คือเราดูแลมาตั้งแต่แรก
คือ ใช่ครับก็ไม่ได้ว่ามาตอนกระทรงกระแสนี่คือก็
นะครับ
ดังแล้วค่อย
อ่าครับอย่างนั้นอ่าไม่ไม่มีอ่าอันนี้คือมาตั้งแต่ตั้งแต่พวกผมยังยังไม่มีคนรู้จักเลยก็ว่าได้นะครับนี่
คิด เอาเอามาช่วยโปรโมทหน่อย คือพี่เจตอนนั้นกับพี่บอลเคย
ครับใช่ใช่
battle
ประชันกัน
อ่า battle กัน
ประชันกัน
battle กัน
ห้าล้านนะพี่เนาะ
เออ
ผมกับนายกเคยประชันกันที่
ครับ
อ่า
มหาลาภนะห้าเอ็ม
แล้วทีนี้
แล้วก็จับไม้จับมือ
เป็น เป็น
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกัน
ซุ้มฟาร์มที่อบอุ่นมากนะไม่รู้รูปยังอยู่ไหม
ครับ
รูปยังอยู่นะรูปที่ยัง
ครับ
สองทีมงานน่ะรวมกันถ่ายรูปเออ
ก็คือ กอดกอดคอกันถ่ายรูปในสนามที่มหาลาภ
อ่าเสมอกันนะแต่ว่า
เสมอกันนะครับ
เสมอกันตอนนั้นเสมอกันนะครับ
แล้วก็จับมือกันแล้วก็คุยกันว่าเราไม่ไม่ไม่ประชันกันอีกนะครับเป็นพี่เป็น
ครับ
แต่แต่รู้สึกอบอุ่นวันนั้นเลยก็เลยอ่ะ
น้องกัน สนุกมากออกมาข้างนอกยังมาถ่ายรูปกันอีกนะสองทีมงานนะ
ใช่ใช่ก็เลยตามติดตามพี่พี่บอลแก
นะครับ กมหากนกกับมหาเฮงวุฒิชิปนะครับห้าจุดห้า
ครับ
เอ็ม เนาะสนุกครับวันนั้นสนุกนะครับเลิกกันไปนะ
วันหลังจากวันนั้นมาก็อ่ะติดตามพี่บอล
ก็
ครับ
แล้วก็อ่ะ
ติดตามก็เป็นเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็เลยสนับสนุนมาตลอด
อยาก เข้ามาหาพี่บอลมาพูดคุย
แต่ตัวนี้นี่ดีมากมากเลยครับเนี่ย
ลูกกรนะ
ตัวนี้ครับตัวนี้คือลองถามซุ้มทุกซุ้มเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้นะนี่นี่เรื่องจริงเพราะไก่มันขี้ดีมากจริงๆนะพี่เจไก่ขี้ออกมาแล้วมัน
อืมใช่
มันมันขี้สวยอะขี้เหมือนนกเขา
เพราะว่า
ลองลองทานทักสามวันดูมันจะปรับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือ
มันปรับธาตุได้นะ
รู้เรื่องเลย
ตัวนี้นี่ใช้
ใช่
ใช้ชัดเจนชัดเจนมากแล้วมันทำให้ไก่สภาพการการบินการอยู่เนี่ยหน้าตรงหน้าตานี่ไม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 ่บางทีเราใช้เคมีเยอะมัน
ใช่
หน้ามันเราจะสังเกตออกนะพี่เจเนาะเนื้อหน้ามันจะแบบ
อืม
มันไม่ธรรมชาติ
เลือดอ่ามันไม่ธรรมชาติ
เรารู้แดงแต่มันแดงแบบช้ำๆ
อืมแดงมันแดงมันแดงแบบเข้มอ่าแดงมันเข้มแต่ตัวนี้ดีดีมากดีมาก
เข้มๆอ่ะอ่านั่นอ่ะเนี่ยเนี่ย คือที่ผมผมเคยคุยกับเสี่ยม็อบนะว่าคนที่เลี้ยงไก่แล้วเลี้ยงลึกจริงๆสังเกตจริงๆจะรู้ว่าเคมีกับสมุนไพรเนี่ย
ครับ
มันต่างกัน
ใช่ครับใช่
ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงช่วงปลายช่วงแรกอาจจะขึ้นมาเบียดเบียดกันดูไม่รู้แต่พอผ่านไปอ่ะเหมือนไก่บางตัวเนี่ยทำไมมันถึงเลี้ยงชนได้เก้าไฟสิบไฟแต่ถ้าเกิดเป็นเคมีมันไม่ถึง
ครับ ครับ
ยิ่งเลี้ยงยิ่งลดยิ่งลง
ยิ่งเลี้ยงยิ่ง drop ยิ่งเลี้ยงยิ่งไปมันจะมันจะ
ใช่เพราะบางทีตับไตมันเหนื่อยแล้ว
ครับมันก็เหมือน
เหนื่อยภายใน
ฟีบลงฟีบลงนะ
เพราะว่าของมีชีวิตเนาะเหมือนเราแหละแล้วถ้าเรากิน
ใช่ใช่ใช่
กินยาทุกวันทุกวันทุกวันนี่มัน
ใช่มีผลเนาะ
ร่างกายอ่าใช่ครับ
โดไวอาก้าทุกวันมันคงไม่เหมือนกับเราไปออกกำลังกายมา
เออ ใช่ครับใช่
เพราะว่า
ประชันกัน
เที่ยวก่อนเนี้ยที่ผมมาร่วม ส่งมอบเพชรมงคล
อ่าครับ
ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ท็อปไงพี่ท็อปบอกว่าสิบกว่าไฟท์ที่ประชันเอ็มเนี่ย
ครับ
ใช้ชุดเลี้ยง khunmobb
ครับ
อืม
ก็ใช้คือยืนพื้นนี่ของเรามีแต่ว่าพูดถึงว่าเราเสริมไหมเราเสริมบ้างแต่
ครับ
เสริมในระยะเวลาที่สั้น
ครับแต่ตัวนี้คือตัวหลัก
ใช่คือตัวนี้ตัวหลัก
อืม
ถ้าว่าถ้าว่าไม่เสริมเลยมันก็โกหกกันเนาะ
ใช่
เราเสริมไหมเราก็เสริมแต่ว่าเสริมในในอาจจะสามวันสี่วันไม่เกินนี้
อ่าประมาณนั้นช่วงเขาเรียกอะไรช่วงพักไก่แล้ว
ครับไม่เกินนี้ ใช่ครับเสริม
อืม
ช่วงพักไก่แล้วนะครับเราเสริม
ให้มันคลายความตึงเมื่อยของมัน
อ่าครับ
ครับผมโอเควันนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับชุดเลี้ยงจาก khunmobb นะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับขอบคุณดรเซฟนะครับรักษาไก่เป็นหวัดนะครับหน้าบวมตานมูกนะครับโรคทางเดินหายใจนะครับแล้วก็รวมถึงยาฉีดแก้อักเสบหลังชนนะครับฟื้นฟูได้เร็วนะครับขอบคุณหมอเซฟด้วยนะครับที่ดูแลรายการไอกาอาราเล่นะครับแล้วก็ท้ายนี้นะครับนายกฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อย
ก็ ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆในวงการไก่ชนนะครับที่ติดตามอ่ามหาเฮงนะครับก็ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมีตัวดีๆลุยกันเหมือนเดิมนะครับก็ช่วงนี้เมื่อกี้เข้าพรรษานะครับก็พักไปประมาณสองเดือนครับสองเดือน
ขนเต็มแล้วใช่ไหม
ขนเต็มแล้วครับขนเต็มแล้วเมื่อกี้ ช่วงเมื่อกี้นี่ อ่าราหูอมครับก็เลยพักไปหน่อย
เรา
ตอนนี้ลางหัวออกกันนะ
ราหูออกแล้วครับตอนนี้ครับแล้วเจอกันนะครับก็ขอบคุณพี่จีกับพี่ม็อบนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนครับครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ